Twenty ดูดีข้างหลังอยู่โลทุน nine ten two four six eight twenty เออโอเคต่อยครบสักทีอ่า
สวัสดีครับ
up มา四十秒
เสี่ยวฉือเหมียว
up พัน hook punch up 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 hook punch up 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 one two up up punch up punch body jump and punch up hook punch up up มา hook punch up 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 punch hook punch up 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 move เออ move เออ one มันเลยเออโอเค one punch up one two up up one punch up มาเย็น and punch up one upper up and one more up โอเค โอเค today you you finish twenty it's okay วันนี้ต่อยโอเคครบยี่สิบเป๊ะไม่ขาดไม่เกิน อ่ายกนี้วอร์มต่อยหมัดอย่างเดียวก่อนนะ
วอร์มครับวอร์มวอร์ม
อ่ายับมา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอันเล็กอ่ะ
อ่าเป้าหมัดไงปึ๊บมายับปึ๊บมาต่อยปึ๊บมา
อ๋อเข้ามา
ต่อยปึ๊บมาที่อัพมาหนึ่งสอง up up มาอีกทีหนึ่งสอง up up ต่อย up มาถ้ามันอยู่ไกลก้าวไม้ถึงก็ได้นะครับ
โอเคครับ
มาต่อยเออเอออีกทีเออมายับมาเออมาอ่ะยับยับเฉยเฉย
เย็บเฉย
ยับยับเฉยเออ
เอส เอาไปอีกที
อ่า อ่าเออมาต่อย
เออ
up มาหนึ่งสอง
เออ
up up มาต่อย up สี่มัดหนึ่งสองสามสี่เยี่ยม up ฮุกต่อย
เอาฮุก
up ต่อยตรงครับอันสุดท้ายต่อยตรง
เอาอะไรก่อน
อ่ะเอาฮุก up ก่อน up
เอา
ตรงอ่านั่นแหละอีกรอบ
เอา อ่า เออ
up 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 มาอีกรอบ up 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 อ่าดี
เออ
อ่าหมุนวนก่อน อีกสองนาทีโอ้ยสามนาทียังเล่นจนเบื่อเลย up uppercut มา up มา
ไม่เป็นไร
ฮุกต่อย
ฮุกฮุกฮุก
เวียงปึ้งแล้วตรงปังอ่ะอีกทีเวียงตรงปังปังอีกรอบปังปังอ่ะหนึ่งสองปังปังสี่มัดปัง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 ต่อยตรงปัง uppercut ข้างเดียวปังดีนาทีครึ่งครับนาทีครึ่งอ่ะแยบเอิบมาต่อย
เอส เอส
up มาอ่าสิบมัด ต่อย ชึบมาโอเค อัปคัดซ้ายต่อยขวาตรง อีกรอบ เอ๊บเอ๊บมาอีกที เอ๊บเอ๊บต่อยตรงอีกทีมาต่อยขวาที่ท้อง เอ๊บต่อยข้างบนชึบต่อยขวาที่ท้องอีกทีเอ๊บมาฮุกต่อยเอ๊บเอ๊บมาต่อยอะไร
บอก
เอ๊บต่อยตรงมา อัพมาแยบอีกที
เกือบโดนที่อื่น
เอ๊บมาต่อยชึบต่อยที่ท้องนะไม่ใช่ต่อยต่ำ
เออ ต่อยต่อยท้องช้าไปหน่อย
ๆมาอีกหนึ่งนาทีหายใจหายใจหน่อย
ไป
อัปคัดเฉยๆข้างเดียวอ้างมาข้างซ้ายอ้างมาข้างขวาอ้างมาดีแล้ว ต่อยตรง อ้างมาซ้ายแย็บ เอ๊บมาซ้ายแย็บอ้างฮุกมาฮุกเอ๊บมาฮุกขวาอ้างฮุกซ้าย อ้างฮุกไปที่อ้างมาต่อย อ้างมาอัปคัดไปอ้างละยี่สิบ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่ ห้า ยี่สิบแล้วผม เอาแล้วเอาแล้ว
แถมแถมขอบคุณครับ
มาต่อยก็ยังยังยังไม่ครบเอ๊ะมาอีกห้าวิ
อัพ
เอ๊ะ upper เอ๊ะมาหนึ่งสอง up up สี่มัน แถม โอเค อย่าอย่ายุ่งยุ่งกัน เพราะว่าลิ้นเยอะ
ขึ้นเลย
ว่าว่าลิ้นเยอะ ใช่ว่าลิ้น
แถมแถมกลัวไม่ครบ
อ่า ยึบอ่านี่เคยต่อยยังครับ
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้แล้วอ่ามาอันนี้ยกยกนี้วอร์มแค่ต่อยหมัดก่อนเฉยๆมา
เตะหนักอยู่นะ อ๋อวันนี้บอมอย่างเดียว
เย็บมา